สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านยูโรเชียงกงสาขา3แยกปักนะคะ ร้านเราจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์มือ2สภาพเยี่ยม มีให้เลือกมากกว่า 200 คันค่ะ จำหน่ายทั้งสดและผ่อนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำ 5 รุ่นรถมอเตอร์ไซค์ที่วัยรุ่นต้องมีตามมาเลยค่ะ พบกับรุ่นที่ 4 แล้วนะคะ เป็น Honda Scoopy i ค่ะสำหรับสายหวานนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ดีค่ะ เป็นสีลูกกวาดสายหวานสไตล์ so cute นะคะ เรามี Scoopy i ให้เลือก 3 ตัวด้วยกันค่ะ รุ่นปี 2018 จะเป็นรุ่นที่มีสายชาร์จแบตด้วยนะคะ เป็นรถ automatic ที่มียอดขายอันดับหนึ่งค่ะ ประหยัดน้ำมันขับขี่คล่องตัว ร้านยูโรเชียงกงของเรายังมีรถมอเตอร์ไซค์ให้เลือกอีกหลายรุ่นเลยค่ะ เราจำหน่ายทั้งสดและผ่อนนะคะ ผ่อนโดยร้านเองไม่เช็คแบ็คลิสต์ไม่เช็คบูโร ไม่ต้องเป็นเจ้าบ้าน อายุเกิน 60 ปีก็ซื้อได้ค้ำได้นะคะ และเรายังมีทีมงานช่างดูแลอย่างมีมืออาชีพด้วยค่ะ เราดูแลหลังการขายให้ไม่เทไม่ทิ้งลูกค้ารับประกันหลังการขายทุกคันค่ะ และยังมีอะไหล่เชียงกงไว้บริการด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์นำเพจมาโชว์ทางร้านรับส่วนลดทันที 2,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ เย้